สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ การใช้งานโปรแกรม php code father นะครับ ก็ เดี๋ยวมันคืออะไรยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าเว็บก็ได้ครับ ก็ เอาแต่เริ่มเลยนะครับ เข้า Google code father.com พิมพ์อย่างนี้ก็น่าจะมาครับโอเคครับ ก็ คลิกเข้าไป codefather.com หน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้ครับ ในเว็บก็จะมีบทความที่ผมเขียนไว้ ก็จะว่าบทความ ก็เชิงอยู่เหมือนกัน เพราะก็เขียนไว้ก็เป็น เวลาผมลืมผมก็มาดู หน้าเว็บตัวเองนี่แหละครับ จำโค้ดไม่ค่อยได้ แต่เรื่องก๊อปวางนี่ก็ พอตัวอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็นี้ครับโปรแกรม php code father ก็ลองดาวน์โหลด ไปติดตั้งดู อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ ก็ข้ามไปเลยแล้วกัน แล้ววันนี้จะมาทำอะไรตรงนี้แล้วกันครับ ก็จะมาแนะนำวิธีใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ก็สมมุติเรามีตารางอยู่ตารางหนึ่ง อันนี้ student ก็ตารางเก็บ รายละเอียดของนักเรียนอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมี Auto ID ก็เป็น เลขอัตโนมัตินะครับ รันไปอัตโนมัติ ก็จะเก็บค่า ID ไว้ ก็จะมี gender เก็บค่าเพศ ก็มีชายกับหญิง title name ก็เก็บนายนางนางสาวอะไรเงี้ยครับ first name last name ก็ชื่อนามสกุล อีเมล เบอร์โทร แล้วก็ remark ครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเชื่อมต่อโปรแกรม กับไอตารางเนี้ยยังไง ก็เนี่ยนะครับ ก็ เปิดโปรแกรม php code father ขึ้นมาครับ สำหรับ อันนี้เปิดให้ทดลองใช้ฟรีอยู่นะครับ 10 ครั้งนะครับ ถ้าไม่ใช่สมาชิกเราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ครับ ติ๊กถูกตรงทดลองใช้ เราก็ตกลงเข้าไปได้เลย หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้ยังไม่มีอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้เชื่อม Database Database เชื่อมยังไงใช่ไหมครับ ก็นี่ครับ ตารางเรา อันนี้ชื่อฐานข้อมูลเรา เราก็ก๊อป ก๊อปฐานข้อมูลมา แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับ connect database ก็ใส่ชื่อฐานข้อมูลที่เราจะเชื่อมต่อ รหัสผ่านของผม ก็แล้วแต่ใครที่ตั้งไว้นะครับ ผม 123456 ง่ายดี แล้วก็เชื่อมต่อ อ้าวทำไมไม่ได้ TBL student อ๋อ ไม่ใช่ ชื่อฐานข้อมูล ตรงนี้ std std <laughs> ปล่อยไกลเดี๋ยวหัวค่ำเลย นี่ครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้ว ก็อันนี้เชื่อมต่อแล้ว แล้วก็ cancel ไป ก็จะมีตาราง นี่ครับโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เราก็คลิกเลือก เสร็จ ก็ตอนนี้ โปรแกรมก็เชื่อมต่อกับ Database เรียบร้อย อันนี้ก็ จากถ้ามี 2 ตาราง 3 ตารางมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เราจะ ตั้งค่าตารางไหนเราก็คลิกเลือกเอา อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งหน้า เราจะให้มันแสดง ต่อหน้าเท่าไหร่ ก็เอา 20 ก็ได้ หรือดู field ในนี้ของเรามันมี 32 เอา 20 ก็น่าจะได้ 2 หน้าพอดี primary key ของตารางนี้ก็จะเป็น auto id นะครับ ก็ไว้อ้างอิงเวลา แก้ไขเวลาลบอะไรครับ ตรงนี้ก็จะเป็น file name เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่ผมก็เอา default มันนี่แหละครับ เวลาเราดูก็จะรู้ว่า ไอ้ไฟล์เนี่ยมาจากตารางนี้ประมาณนั้นนะครับ label ก็ จะเป็น อะไรล่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าภาษาไทย เราก็ใส่ไปรหัส นักศึกษา พิมพ์เสร็จก็ enter นะครับ แล้วนี่ก็เพศ อันนี้ก็ คำนำหน้าชื่อ คำนำหน้าชื่อ อันนี้ชื่อ อันนี้นามสกุล อีเมล เบอร์โทร เบอร์โทร หมายเหตุ โอเคครับ ทีนี้ก็มาตั้งค่า field อย่างเพศ ใช่ไหมครับ มันมีแบบชายกับหญิงใช่ไหมครับ เราก็ ทำให้มันมีให้เลือกเลย list menu custom นะครับ ก็เพิ่มเข้าไป เราเก็บค่าเป็นชายเป็นหญิงไปเลยนะครับ แล้วก็ หญิง โอเค บันทึก แล้วก็ออกไป ส่วนคำนำหน้าชื่อก็ เอา list เมนู custom เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็น นาย นาง นางสาว แล้วก็บันทึก โอเคครับ ชื่อนามสกุลก็ชื่อมันก็เป็น text ธรรมดา ถ้า text area มันก็จะเป็นช่องกว้างๆที่มีหลายๆบรรทัดนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ อีเมลก็เลือกเป็นอีเมล ถ้าไม่เลือกมันก็จะกรอกอะไรก็ได้ แต่ถ้าเลือกเป็นอีเมล คือมันก็จะเช็ครูปแบบของอีเมลด้วยนะครับ ว่ามีเครื่องหมาย at sign และมี .com อะไรด้วยหรือเปล่า เบอร์โทร อย่างหมายเหตุ ถ้าเรา หมายเหตุ มันก็จะเป็นช่องให้กรอกกว้างๆใช่ไหมก็เอา text area แล้วตรงนี้ โชว์ก็คือ มันก็จะแสดงเวลาเรา รันขึ้นมานะครับ เช่นเราอยากจะให้มันแสดงอะไร รหัสไหม ก็ใส่ yes เพศ แล้วก็คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุลอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าเราเลือกเป็น yes ด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นการเช็ค คือมันจะไม่ยอมให้ field ที่เราเลือกเป็นค่าว่างนะครับ อันนี้มันเป็น auto ID ไม่เราไม่ต้องเอาก็ได้ อีเมล เราก็เลือกไว้ แต่ถ้าไม่เลือกมันก็จะไม่มีแจ้งว่า กรุณาใส่ อีเมลด้วยอะไรเงี้ย ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ก็ ลองดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย กด export เลยครับ browse ไป ส่วนมากก็จะเป็น Drive C AppServ นะครับ เนี่ยผม กลัว คอมเจ๊งแล้วจะกู้ไม่ไหว ก็เลยเอามาไว้ไดดีอ๋อไดอื่นนะครับ ก็ติดตั้ง AppServ ไว้ที่ได J เลย ก็ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ code father นะครับ ตกลง โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็เปิดไปดูนะครับ ได้ AppServ code father ก็จะมี ไฟล์สร้างขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูครับ code father code code father นี่นะครับไฟล์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เราก็เปิดดู นี่ครับมาแล้ว อันนี้คือเรายังไม่ได้เขียนโค้ดอะไรสักอันนะครับ เราก็จะได้มาแล้ว ที่เราให้มันโชว์ใช่ไหมครับก็จะมีเพศ คำนำหน้าชื่อ นามสกุล ก็ลองคลิกเข้าไปดู นี่ครับตรงนี้ก็เป็น text area ก็จะเป็น text กว้างๆตรงนี้ก็จะเป็น select ที่เราเลือกไว้ตั้งค่าให้มันเป็นหญิงกับชายนะครับถ้าไม่เลือกมันก็จะเป็น เนี่ยครับเป็นช่อง text ว่างๆธรรมดาไม่ได้มีอะไรให้เราคลิกอย่างนี้ ครับก็เดี๋ยวมาลองเพิ่ม ข้อมูลดู รหัส คือเรา มันเป็น Auto ID นะครับเราก็รหัสเราไม่ต้องใส่เดี๋ยวระบบมันสร้างให้เอง ที่จริงเราก็ลบอันนี้ออกก่อนก็ได้ เพศ หญิง เพศหญิง นำหน้า นางสาว นางสาวอะไรก็ใส่ไปนางสาว A นามสกุล B อีเมล เบอร์โทร ก็ ถ้าไม่มีอันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ลองบันทึกไป นางสาว A B B นางสาว A นามสกุล B ก็มาแล้วครับก็คือ เพิ่มได้ ลองแก้ไขดู เปลี่ยนเป็นนางสาว F หรือนามสกุล G บันทึก นางสาว F นามสกุล G ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ลองลบดูนะครับ ยืนยันการลบอีกครั้ง นะครับ ก็จะลบไปแล้ว ก็นี่ครับจะมีการค้นหา จากเพศ แล้วก็ใส่ ดูแต่เพศชาย นี่ครับเพศชายก็จะมา เพศหญิง ดูเฉพาะเพศหญิง ก็จะมีแต่เพศหญิง คำนำหน้าชื่อ นาย ก็จะมาแต่นาย และค้นชื่อ เอาสมมติเอาที่มีวอแหวนนะครับวอแหวน สมมุติเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรมีวอแหวนครับก็จะมีชื่อที่มีวอแหวนอยู่ ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหน้านะครับ มันก็จะมีวอแหวนมา ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีแบ่งหน้า ระบบแบ่งหน้า ก็จะมี ข้อมูลที่1ถึง20จาก24รายการ เราแบ่งหน้าก็คลิกไปดูหน้านี้หน้าที่แล้วมี20หน้านี้ก็มี4นะครับ ก็ โอเคครับก็เชื่อมต่อได้ ปกติ ก็ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ การแสดง ในนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีการ นะครับ การลูป ข้อมูลแสดง แบบนี้นะครับก็จะมีการเพิ่ม ข้อมูลลบแก้ไข แล้วก็จะมีค้นหา ตามรายชื่อ field เลยนะครับ ไม่ได้จำกัดเลย แล้วก็จะมีระบบแบ่งหน้า ส่วนโค้ดหรือต้องการแก้ไขอะไรก็ ขึ้นอยู่ที่ ความสามารถของผู้ใช้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็แนะนำเบื้องต้นแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปหน้า